ค่ะ ก็คลิปต่อมาเราก็จะมาการเงินกรณีก่อหนี้ผูกพันนะคะ หลังจากที่เราได้ตรวจสอบสินทรัพย์อะไรต่างๆหมดแล้วนะคะทำงบการเงินกันยาเรียบร้อยแล้ว กระทบยอดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะการเงินกรณีไม่ก่อหนี้ไปแล้ว ทีนี้เราก็มาการเงินกรณีก่อหนี้ผูกพันนะคะ <coughs> เราก็มาที่ระบบบัญชีเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็มาที่รายงานการเงินณสิ้นปีนะคะแล้วก็รายงานการเงินกรณีขอซื้อก่อจ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตรวจสอบรายการก่อนนะคะ ว่าตรงกับที่พัสดุทำมาให้ไหมนะคะ เราก็กดค้นหานะคะ ค้นหาไปอ่ะนะคะ เมื่อเราตรวจสอบปรากฏว่าอ่ามันถูกต้องครบถ้วนนะคะ ตามที่อยู่ในระบบ อี แอส แล้วก็ตรงกับอขออนุมัติการเงินนะคะ เราก็ไปดำเนินการ อ่ะการเงินได้เลยนะคะ เราก็มาที่เมนู รายงานการเงินกรณีขอซื้อก่อจ้างทำสัญญานะคะ แล้วเราก็บันทึกรายการการเงินรายจ่ายนะคะ อ่ะมันก็จะขึ้นปีประมาณหกห้านะคะสำหรับงวดที่ยังไม่ได้ทำฎีกา มันก็จะขึ้นประมาณนี้มาให้ อ่านะคะ อ่าเราก็ตรวจสอบรายการนะคะ อ่านะคะ ก็ดูว่าตรงกับบันทึกที่พัสดุเข้ามาไหมนะคะ ก็ดูให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็โดยโดยปกติมันก็มาจากการที่เราไปการเงินโดยระบบอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อถูกต้องปุ๊บนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เพราะว่าได้ตรวจสอบเลยเนาะว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็กดบันทึก นะคะ นะคะ แล้วก็ พิมพ์ฎีกาไปนะคะ อ่านะคะ แล้วก็พิมพ์รายละเอียดการเงินรายจ่ายนะคะ มันก็จะปรากฏ ขึ้นตามที่นะคะพัสดุเขา ไปการเงินเอาไว้นะคะ ประจำปีหกห้านะคะ อ่าแล้วก็สั่งพิมพ์ไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตรวจรับฎีกาให้เรียบร้อยนะคะ ก็มาตรวจรับฎีกา นะคะ ตรวจรับฎีกา นะคะการเงินรายจ่าย ตกลงไปนะคะ แค่นี้ก็การเงินได้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาตรวจสอบ รายงาน ทุนสะสมทุนสำรองมีไหมนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราว่า อ่า ไม่ต้องก็คืออันเนี้ยมันไม่มีเนาะ ถ้าดำเนินถ้าใครที่จะการเงินแล้วก็คลิกดำเนินการต่อนะคะกรณีนี้ไม่ต้องการดำเนินการต่อเราก็กดบันทึกค่ะ ก็คือไม่ดำเนินการต่อ นะคะ มันก็จะขึ้นมาคลิกให้ถูกช่องนะคะว่าไม่ต้องการดำเนินการต่อแล้วโดยปกติคือระบบมันทำสัญญาให้แล้วเนาะส่วนมากมันก็จะเออไม่ดำเนินการต่อแล้วแหละนะคะ กดบันทึกไป นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็เมนูทุนสำรอง ถ้าเกิดว่าดำเนินการต่อนะคะมันก็จะมาขึ้นเนี่ย ขึ้นรายงานให้เราว่า <coughs> วงเงิน สะสมที่ดำเนินการต่อ อ่ะ มีเท่าไหร่บ้างประมาณนี้นะคะ ดำเนินการต่อได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ นะคะ แล้วก็ปริ้นไปแต่เราคลิกว่าไม่ดำเนินการต่อไปแล้วนะคะ นะคะมันก็จะขึ้นมา ต่อไปนะคะเราก็ ไปดูรายงานการเงินปีเก่า นะคะมีไหม นะคะ นะคะ ยอดเงินที่สามารถกันได้นะคะถ้าใครขยายนะคะเดี๋ยว สำหรับคนที่ขยายวงเงินนะคะมันก็จะมีให้กรอกว่า ตอนการเงินนะคะตอนการเงิน นะคะตอนการเงินถ้าเกิดว่าใครมีวงเงินคงเหลือ มันจะถามว่า ขยายหรือไม่ขยาย ก็ถ้าคุณที่ต้องการขยายก็กรอกว่า ขยายก็คือกรอกตัวเลขนะคะ กรอกตัวเลข ถ้าไม่ขยายก็มากรอกตัวเลขช่วงนี้ว่าไม่ขยายแล้วก็กดบันทึกไปนะคะสำหรับการเงินปีเก่านะคะ อ่าและต่อไป อืม ก็ตรวจดูหน่วยเฉพาะกิจมีไหมปีปัจจุบันนะคะ ตรวจสอบรายงานที่จะประสงค์การเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ นะคะทุกหมวด นะคะก็ไม่มีเนาะสำหรับคนที่มีก็ อ่ะก็ตรวจสอบนะคะแล้วก็ มาการเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ก็เหมือนกันนะคะเมนูก็มาเลือกให้ปุ่มมันก็ การเงินปีปัจจุบันรายละเอียดการเงินประมาณนี้ค่ะก็ให้ถูกช่องนะคะ แรงส่งใช้เงินยืมที่ไม่ทันมีหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีก็ ก็เรียบร้อยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกดคำนวณค่าเสื่อมราคากันนะคะ ก็เสร็จแล้วการเงินก่อนหนี้ไม่ก่อนหนี้นะคะก็ปิดขั้นต้นนะคะทุกคนก็ อ่า อ่าสามารถปิดได้ก็โดยที่ อ่า นะคะ ตั้งลูกหนี้นะคะลูกหนี้ถ้าตั้งไม่ทันก็เดี๋ยวไปตั้งหลังปิดขั้นต้นนะคะ <coughs> ปรับปรุงสินทำใบผ่านที่บังคับก็คือ ใบผ่านนั้นฝากกระทรวงการคลังนะคะใบผ่านปรับปรุงระยะเวลาสินทรัพย์หนี้สินส่วนใบผ่านรายการค่าเสื่อม อ่าอย่าไปยุ่งกับมันถ้ายังไม่ชัวร์นะคะเพราะว่าเมื่อเรามาที่ระบบสินทรัพย์นะคะตอนนี้ก็ทำได้แล้วคือเรากดคำนวณดูปุ๊บ อ่าเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปแรงกันค่าเสื่อมนะคะแล้วเราก็ไปดาวน์โหลดมาทดสอบดูก่อนว่ามันถูกไหมนะคะถ้าไม่ถูกต้องนะคะในส่วนของที่เป็นเฉพาะค่าเสื่อม อ่าเราก็มาปรับปรุงที่คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะประจำปีก็ไปกรอกว่าค่าเสื่อมราคาที่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะเดี๋ยว ถ้าร้อยระบบประมวลมันอาจจะช้าเนาะนะคะหรือว่าใครจะรอระบบก็ได้นะคะตัวนี้นะคะก็ไปไปปรับปรุงเสร็จแล้วนะคะก็ค่อยมา ทำใบผ่านคำนวณที่หลังก็ได้นะคะตัวนี้ นะคะ อ่านะคะตอนนี้ก็ถ้าใครที่กดคำนวณค่าเสื่อมราคาไปแล้วก็ สามารถปิดขั้นต้นได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาปิดขั้นต้นคลิปหน้านะคะ